สวัสดีค่ะพี่น้องบรรยากาศเตยล่าวันนี้กัน
ก็ไม่ต้องรีบหรอกทุกคนรออยู่แหละไม่เป็นไรค่อยๆทำ
แทนแท น เราใจใจอยู่นะ
กูบอกแล้วว่าอย่าสะของสะของ
คนเก็บเต็นก็ไม่ได้ฝ่าวปานใดดอก
อืม
เออ
แม่น้องบอลินด้วยแม่
ก็ไม่ได้อยากอาบน้ำหรอกเนาะ
วันนี้วันเกิด เมื่อวานวันเกิดสุสาย
ผมไปไหนน้องเขาบ่อาบอยู่แล้ว
แม่น้องบอลินแม่แม่น้องบอลินแม่
น้องเขาใจสบู่ยิงออน เนี่ย น้องจะมีใช้สบู่ยิงออนสามวันอาบอาบครั้ง
งั้นน้ำว่ากันนะ
หอมติดทนนาน
ใคร ใคร
โอ้ยเนาะ
ใครใช้สูตรอิงออน
เอา
แล้วจะใช้อะไร
นี่เขาใช้โสมอาบน้ำค่ะ
ส่งอะไร
โสมโอที
สมโอทีกูว่าแล้วเอ็มมันขึ้นแหลกแค่
โอ้
จ้า
แล้วก็กินปุ๋ยแล้วก็กินปุ๋ยตาลูกอรุณ
มึงใส่ผิดประเภท
แล้วเขาก็กินปุ๋ยหมักผม
และและและผมยาวเลย
เขาก็ต้องเอาปุ๋ยมาหมักผมเพื่อจะได้ผมเงาดกรำสวยเนี่ย
เออ
เห็นไหมแม่ไม่มันแตกปลายไม่ฟู
เออ มี
เพราะว่าอัดสเปรย์ไง
มาแตกไปมาแตกอยู่คน
อยากมีซีน
แฟนเหรอแฟนเหรอ
อยากมีซีน
แฟนแฟนใช่ไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นแฟนออกกล้องสักหน่อยก็
เอาหอมแก้มแฟน
โอ้ยอย่าว่าตัวพี่นอนบ่รับพิษกระบูนแต่เลยมื้อนี้
อุ้ย
ใช่
ไปแล้ว
สิว่าเห็นคนยกร่างให้คอยหลาย
ใครยกลังให้แกอ่ะ
เอ้อเอาอีหามึงเอ้ย
เออ คุณพูดไม่พอ
เอาอันเพื่อนเอ้ยเขาก็ลงเรือร่ำเรือกันแล้ว
เพื่อนเอ๋ย
ฮะ
กินเหล้าเมาบ่สว่าง
มึงพูดแล้วนะบ่คันเบิกเงินอย่ามาเบิกกูเด้
เออ ไปเบิร์ไปเบิร์กับไฟสัน
ได้ยินบ่ได้ยินบ่เออ
ล่าสุดกูเสียหายวันที่เท่าไหร่วะสิบสามเอาเสียเดียว
วันที่สามหลังเบิกมือละร้อยสองร้อยอยู่นี่
จะได้มีเงินขันขันให้
กูหัวได้สิเบิกสองร้อยบักควยเอ้ย
เออ
มึงเป็นเบ้าแท้
มึงใส่อีกบ้านมือนี่เอา
ขันให้ได้แต่ซื้อเหล้าเบิด
นั่นเจ้ากูแพ้ตายเมื่ออยู่นั่น
อยู่กันซ้ำนี่ก็เสียงดังใส่บุเนาะ
อันนี้ก่อน
แม่แม่
เอามาถือซอยมา
เขาเขาเขาเห็นสั่ง
อะไรถือได้
คอลเลคชันครับเอ้ย
เอามาสิเอามา
คอเล็กคอเล็กสัน
อัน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 คอลเลคชันครับ
พูดอะไร
อหย่างคอเล็กสัน
ออกเนี่ยกิกะ
ไหนอะพี่
สู้ๆด้วยกำลังใจนี่เราวันนี้เรามีอะไรเนี่ย
น่าจะวิ ฉันไปบอฉันไปล้างอยู่อันอันอันปั๊ม
ไข่โบคลิปหน่อยพี่เปียว
เอามาเอามากำหนึ่ง
อันเดียวพ่อ
เอามา
คนละเม็ด
โบคลิป
ประหยัด
เอามา
ด่วน
ค่อยไปล้างอยู่ปั๊ม
เอามา
กินเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
ปั๊ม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 
เออ
งง
ปั๊มไม่ได้ โอ้ย
มา
ไปเก็บ
จะมี
เขาต้องไปเก็บของอันนี้อีกคนว่ามันมันใส่บ่ได้
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าได้นอนบ่
ไปเอาของว่า บ่ทันได้นอนอยู่ยังว่า
เกิดพ่อว่ากุมตาขึ้นแหล่เด้อ
ไปเดินเดิน
อ่ะนั่นแล้ว
เดินเอมี่
มึงเนี่ย
มากด
เมื่อย
นี่แล้ว
เมื่อยแห้งพี่น้อง
มาคุณเดีย
ชุลมุนเชื่อสิแล้วปากแดงๆสวยใจได้กาไว้อ่าพี่ปอมแปม เจอกันที่งานนะคะ บ๊ายบายเอาเป็นหยังเป็นหยังก็ถือขึ้นมาสั่น
เอมมี่กินหรือยัง
หนูนั่นล่ะเอามาให้ชูใจน่ะ
เอาเดี๋ยว
แม่น
เพื่อนมันกินนะรถของบ้านที่กินเนี่ยกินหมดเลยคนเดียว
อาบน้ำเรียบร้อย
เอาเอาไว้ค่ะ
หน้าคือเหลี่ยมหยาบๆอยู่อะ
อาบน้ำว่าแต่แล้วเนาะสวัสดีค่ะ
อาบเราเนี่ยก็หืมปั่นปั่นด้วย
อุ้ย หูมันบอกออกอ่ะเดกล่องโอ้ยอย่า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 ท้ายนั่นนี่
อืม อะไรอะ มาทำไมเนี่ย
เหนื่อยไหม
ยังไม่อาบน้ำเลยนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมา
พอตุยแล้วแล้วเหนื่อยอีกแล้ว
ก เอามาสู้อะไรวะอ๋อ
หยัง
อิหยังก่อนอ๋อ
มันหอมแก้มกันที่ตรงไหน
ว้าย แล้วบ่ได้ โอ๊ยเนาะไปก่อนเอา
บ๊ายบาย
กล่องมันสู้แม่
เธอก็ทำดีๆ
เออ นี่หายแล้ว โอเค
บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
ไป
ยายไป
อันนี้จะแดกนะ
เอ้ย
เลิก
เออแดกก็ดีได้แดกยังไง
เออ
ไม่
อะไรอะ
ไม่เราเป็นเพื่อนกันไหม
โอ้ยอย่าซูม
อะไร
เราก็เลย
นะ
อะ
พูดกันเองไงเนาะ
อย่าซูมได้ไหมอย่าซูมนะมันโอ้
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว
อย่าซูมนะมันเห็นสิวเม็ดสุดท้าย
ตั้งหยุ่มแล้วแหละ
เดี๋ยวจะบอก FC เอาสิบล้อไปลงหน้าบ้าน
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรทำมาดิ
สิว
อันนี้เนี่ย มันย้อยอะดูดิเขาแบบใหญ่ยาวจนคางอะงงเนี่ย
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะแฉน้องเปียวนะครับ ว่าน้องเปียวไปกับใครอะไรยังไงนะครับ เมื่อคืนคือไม่อยู่เต็นท์เลย
ไปไหน
ไม่รู้เดี๋ยวถามกฎเดี๋ยวให้กฎตั้งแถลงการณ์เพราะว่ากฎเป็นคนเห็น
เออ
ไป
วาย
เหตุการณ์ เดินไปเซเว่นคนเดียวกับ แล้วก็เอาใครไปก็ไม่รู้
ไปขี้หรือเปล่า
ใช่แต่ไปกับคนอื่นไง
เอา
อ๋อ มีพิรุธ
มันมีพี่รุธ
ปะปะปะ
มีประเด็นแล้วพี่เปียว
มีประเด็นแล้วหนึ่ง
ผมผู้รักษาความสงบครับ ถ้าไม่สงบผมไม่อยู่
เออ เอาถึงสามคุณ
อ๋อแล้วผมมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ยลอยมากบอกโอเค ไปแล้ว
เลิศ
เอาไป
นานู่นนี่ต่อเลยอีกสามงานค่ะ
ไปไหนเนี่ยต้องทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอไปเจอ
อีกสองพันชั่วโมง
ก็แบบ
อดเอา
ก่อนเสียอันนี้แล้วมันก็จืดนั่นสิล่ะเราต้องที่เขาที่ใส่เกือบบูนะคะ
อืม
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ฮอด
บูด
สวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับ
เอาอันบูดที่ตาหักแค่อาย
เอาคือเจะฟ้าของบุตรนี่แหละเนาะ
ว้าย
แค่ล่ะ
นะทางไหนก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาอย่าเป่าไปอายยังสั่น
แล้วพี่ไม่ทำกับหนูบ้างเลยอะ
ตอนที่ทำหนูไม่ได้ถ่ายไง
โอ้ย
อุ๊ย
เออ
โอ๊ย ไปดอก
เจ๊ว่าไดเด้อเออเขินแหมมาย่าย่าพี่ไก่เราว่าไดว่าได
เออหามอุ๊ย
อุ้ยนี่ทำไมพูดจาแบบนั้นล่ะ
ขอโทษด้วยค่ะ
พี่เป็นคนไหนคนนี้เหรอ
ขอ ไม่ พูน ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันที่งานค่ะ โอ๊ย พี่น้องเว้าอิหยังไปบ่หั้นก็ <laughs> มันเป็นการอุทานเด้อค่ะ เงินเจ้าของ หน้าหนูไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลย ต่ออีกสองงานได้ โอ๊ยแขน เมื่อเช้านี้รถยางแตกเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็น เห็นคลิปยัง เป็นใดน้อ
โอ้ผู้สาวหมอลำไอ้
เป็นใดน้อ
ก่อนสิไปปล้นเงินแหน่เออปล้นเงินสามพันเนาะ
โอ๊ย บ่รู้จักกันค่ะ โอ๊ย เซ ๆ อ้าว 8 นาทีแล้วตั่วหนิ พี่น้องคะ บ๊ายบาย